ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Smartphone วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากตระกูล Redmi ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Redmi สิบห้าC ปี สองพันยี่สิบหก สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมความคุ้มค่า ดีไซน์โดดเด่นและประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานในชีวิตประจำวัน บอกเลยว่ารุ่นนี้อาจจะกลายเป็นตัวท็อปในตลาดระดับกลางที่หลายคนต้องหันมามองกันเลยทีเดียว Redmi สิบห้าC มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอฟ เอช ดี บวกที่ให้สีสันสดใสคมชัด และยังรองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ Hz ทำให้การเลื่อนหน้าจอหัวลื่นไหลเล่นเกมหรือดูคอนเทนต์ก็สบายตา ดีไซน์ของเครื่องบางเบาขอบโค้งมนจับถนัดมือและยังมีให้เลือกหลายสีสันที่ทันสมัย ในด้านประสิทธิภาพ Redmi สิบห้าC ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra รุ่นใหม่ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตรมอบพลังที่แรงและประหยัดพลังงาน ไม่ว่าจะเล่นเกมกราฟิกหนักๆ อย่าง พี ยู บี จี Genshin Impact หรือจะใช้งานโซเชียลมีเดียทั่วไปก็ไม่มีสะดุด แถมยังรองรับเครือข่าย ห้าจี ที่เร็วแรงทำให้การสตรีมวิดีโอหรือดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆทำได้อย่างรวดเร็ว เรื่องกล้อง Redmi สิบห้าC ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด ร้อยแปด เอ็ม พี ที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เก็บรายละเอียดได้คมชัดแม้ถ่ายในที่แสงน้อยก็ยังคงคุณภาพดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีกล้อง Ultra Wide แปด เอ็ม พี สำหรับเก็บภาพมุมกว้าง และกล้องแมคโคร ห้า เอ็ม พี ที่ถ่ายภาพใกล้ได้อย่างชัดเจนส่วนกล้องหน้ามีความละเอียด สามสิบสอง เอ็ม พี ที่มาพร้อมโหมด Beauty และ เอ ไอ ช่วยปรับภาพให้สวยใสเหมาะกับสายเซลฟี่ แบตเตอรี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ เพราะ Redmi สิบห้าC ใส่มาให้ถึง หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานได้ยาวนานทั้งวันสบายวันสบาย และยังรองรับระบบชาร์จเร็ว แปดสิบวัตต์ เพียงแค่ชาร์จไม่กี่นาทีก็ได้พลังงานเพียงพอสำหรับการใช้งานต่อเนื่อง เรียกได้ว่าคนที่ใช้มือถือหนักๆ ต้องถูกใจแน่นอน ซอฟต์แวร์มากับ HyperOS เวอร์ชันล่าสุดของ Xiaomi ที่ถูกออกแบบมาให้ลื่นไหลใช้งานง่าย และมีฟีเจอร์อัจฉริยะหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการจัดการพลังงานอัตโนมัติ โหมดเกมที่ดึงประสิทธิภาพเต็มพลัง รวมไปถึงระบบความปลอดภัยขั้นสูงที่ช่วยปกป้องข้อมูลของผู้ใช้งาน ด้านราคา Redmi ยังคงคอนเซปต์ความคุ้มค่าเหมือนเดิม โดยคาดว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวในราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเมื่อเทียบกับสเปคที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็นจอใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ชิป Dimensity แปดพันสองร้อย Ultra กล้อง ร้อยแปด เอ็ม พี และแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ชั่วโมง เรียกได้ว่าคุ้มเกินราคาจริง ๆ สรุปแล้ว Redmi สิบห้าC สองพันยี่สิบหก เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ชอบความแรง เล่นเกมถ่ายรูปหรือใช้มือถือในชีวิตประจำวันทั่วไป รุ่นนี้จัดเต็มทั้งสเปคกล้องแบตและราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ใครที่กำลังมองหามือถือใหม่ในปีนี้ ผมบอกเลยว่า Redmi สิบห้าC เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาด